พี่น้องจ้าพี่น้องชาวเกษตรมือใหม่มื้อนี้แม่ลำไพสิมาไขข้อข้องใจให้พี่น้องเนาะจ้าพี่น้อง ตามประสบการณ์หรือว่าตามความคิดของแม่ลำไพเด้อจ้าพี่น้อง มี เอฟ ซี มือใหม่ถามแม่ลำไพเขามาว่า มะเขือยาว หมากดอกดกดกแต่ว่าบ่จับหมากจ้าพี่น้องบ่จับหมากอันนี้แม่ลำไพสิไขข้อข้องใจให้ เอฟ ซี มือใหม่เด้อจ้าพี่น้อง มะเขือยาว ปกติแล้ว เขาจะมีลูกเดียวแบบนี้จ้ะพี่น้องใหญ่เร็วมากจ้ะพี่น้องใหญ่เร็วเบิ่งอีกสองมื้อก็จะได้เก็บแล้วดกพร้อมจ้ะพี่น้องแต่ก็มี เอฟ ซี อ่ะข้องใจเราก็สงสัยถามแม่ลำไพว่าดอกดกเขาอีหลีแต่ว่าบ่จับ อันนี้ แม่ลำไพก็สิเว้าตามตามประสบการณ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือ มะเขือนี่เขาจะมีดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมียเด้อจ้ะพี่น้องคือกันกับฟักทองเด้อ อันนี้เพิ่นเป็นดอกออกมาเพิ่นจะบ่จับเด้อจ้ะพี่น้องนี่เป็นช่อๆแบบนี้เพิ่นจะบ่จับเด้อจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ เป็นสิบเป็นเศร้าถ้าเพิ่นจับ เพิ่นจังไดสิยั่งน้ำหนักเพิ่นอยู่ได้จ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่เป็นไปบ่ได้จ้ะพี่น้องนี่คือแม่ลำไพตามความคิดของแม่ลำไพเนาะ ตัวนี้คือเป็นดอกตัวผู้ตัวนี้คือเป็นดอกตัวเมียจ้ะพี่น้องนี่เพิ่นจะออกมาคู่กันแบบนี้นี่ เพิ่นจะเกิดมาคู่กันแบบนี้อันนี้หวังว่ามือใหม่คงสิหายข้อข้องใจเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นจะจับแค่ลูกนี้เด้อจ้ะพี่น้องลูกเดียวนี่ ตัวนี้คือเพิ่นจะบ่จับ เพิ่นเป็นดอกตัวผู้คือกันกับฟักทองมีดอกตัวผู้กับดอกตัวเมีย หวังว่ามือใหม่คงสิหายข้องใจแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับ มะเขือยาวจ้าพี่น้อง แต่ว่าหน่วยดกอีหลีมื้ออื่นแม่น้ำไผ่จะได้จะได้เงินแล้วจ้าจะได้เงินแล้วหน่วยใหญ่หน่วยยาวไว้จ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ย หน่วยสวยหน่วยใหญ่หน่วยยาวเร็วเด้อนี่นะแม่น้ำไผ่ล็อกไว้หลายแล้ว ล็อกไว้หลายแล้วจ้ามาปล่อยน้ำจ้าพี่น้องปล่อยน้ำให้มะเขือเพิ่นให้เพิ่นสมบูรณ์ในช่วงนี้เพิ่นต้องการน้ำจ้าพี่น้องขาดน้ำบ่ได้จ้าต้องให้น้ำต้องให้น้ำเพิ่นอ่าแบบสม่ำเสมอแล้วก็ คือให้ทุกมื้อเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันก็แห้งก็แล้งพอสมควรเนาะขาดน้ำบ่ได้จ้ามะเขือ ก็เลยต้องให้น้ำ ให้น้ำแบบหลายๆจ้าเฮ็ดเป็นร่องจ้าพี่น้องพยายามปลูก เวลาปลูกก็เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องแล้วก็ปล่อยใส่ในร่องไปเลยให้เพิ่นได้กินแบบอิ่มๆเต็มอิ่มแล้วก็พยายามให้ปุ๋ยจ้า สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าหรือว่าสิบหกก็ได้จ้าพี่น้อง ทุกทุกห้าวันถึงสิบวันเพราะว่าช่วงนี้คือเพิ่นต้องการเนาะต้องการแบบนี้จะให้หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยดกจับหน่วยดีเด้อจ้าพี่น้อง สามารถเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง